ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ คอนเฟกและสบู่โชว์สกินแคร์ของ LO รถใครสนใจโทร 0983951967 และแก้วยี่ห้ออะไรเอ่ย
เฟส
ยี่ห้ออะไรพี่ เฟสมีขนาด 20 กับ 32 ออนซ์สามารถหาดูได้ที่ Shopee และ
เครื่องมือช่างเคนโตมั่นใจในคุณภาพเคนโตที่อยู่คู่คนไทยมากกว่า 50 ปี หาดูได้ที่ Total Shop และ Kento Shop ครับผม และ Mac Light โซจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าและแสงสว่าง อุปกรณ์งานระบบไฟฟ้าทุกชนิด แบรนด์ของคนไทย คิดถึงแสงสว่างคิดถึง Mac Light โซ
มินิสเต็กไก่ตรา Star Up Foods
รสชาติถูกปากราคาถูกใจโปรโมชั่นพิเศษจาก 69 บาท เหลือ 59 บาท หาซื้อได้ที่โลตัสทั่วประเทศไทย
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
ฟังเพลินๆกับเอิญวัดใหญ่ครับผม
ตามคำเรียกร้องนะฮะผมกับพี่เอิญก็ต้องบุกมาที่เมืองชลบุรี
มาเจอกันอีกแล้วนะครับ
มาเจอเพื่อนเราอีกแล้ว วาทิต
โอ้โหช่วงนี้ฮอตเหลือเกินด้วยฮะฮอตเหลือเกินสังคมกระเพื่อมเลยนะครับ
เล่นซัด หลายคนสะดุ้งโหยง
เล่นซะเอียงเอียงไปเลยอ่ะ
หมายถึงสะดุ้งอ่ะ
โอ้
คนสะดุ้งคือคนดีใช่ไหม
เฮ้ยคนดีจะสะดุ้งทำไมแล้ว เอาละฮะวันนี้เรากลับมาเจอวาทิตอีกนะครับแล้วก็หลายคนชอบวาทิตมากในช่อง YouTube บอกพี่รามไปสัมภาษณ์หน่อยไปหาวาทิตหน่อยตอนเนี้ยไอ้เรื่องอย่างว่าเนี่ยที่เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนน่ะเดี๋ยวเราทำให้แน่นอนแต่ใจเย็นก่อน เฮ้ยพี่อยากถามอะไรวาทิต
อยากถามว่า
อ้าวอย่าเวอร์ดิอย่าเวอร์
ไอ้มัน
คือแมลงเนี่ย แม่งเต็มไปหมด แล้วก็มาเลือก location ตรงนี้
บอกมันไปว่ากูหายเน่าแล้วไม่ต้องมาตอม
นี่เมื่อกี้ก็ เข้าจมูก เข้าปากเข้าหู
เขาเรียกอะไรแมงวีเหรอ
โอ้ทำลายสมาธิ
แมงวีแมงวี
แมงวีแม่งครั้งแรกเนี่ยสัมภาษณ์
ไม่เดียวครั้งแรกการสัมภาษณ์ที่มีแมลงหวี่แมลงวัน
แล้วไม่มีห้องอะไรไปนั่ง
คือตามบ้านตามป่าตามเขามันไม่มีมลภาวะแต่มันจะมีแมลง
แล้วไม่มีที่เป็นห้องเป็นหับอะไรเหมือนสมัยก่อนไม่มีให้แล้ว
ก็โดนยึดไปหมดแล้วครับ
โอ้ย
ด่ามากด่าแล้วไม่ได้ตังค์กับผมเลยครับตังค์เจ๊งหมด
ผมรู้มาเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงปัจจุบันว่าเรื่องของยาเนี่ยมันน่ากลัวแค่ไหนแต่ย้อนกลับไปเนี่ยได้ข่าวไว้ว่าวาทิตขนาดไหนสมัยก่อนที่แบบว่าผิดพลาดไปยุ่งเกี่ยวกับ พวกตัวเล็ก
ตัวใหญ่ ไปเดินแรงขนาดไหนเดินแรงขนาดไหน
ก็ ผมเนี่ยถึงขั้นว่าเปิดแอร์ไม่ได้
เฮ้ย
เปิดแอร์ไม่ได้
เพราะอะไร
เราเปิดไม่เป็น
หูโดนลมไม่ได้ไม่ใช่ <laughs> หูโดนลมไม่ได้พอเปิดปุ๊บ โดนลมมาปะทะหูปุ๊บ ไอสัตว์มึงพูดอะไร <laughs> เฟี้ยงแล้วในจังหวะนั้นน่ะมันจะแม่นมากเลยนะความคิดเราจะนำ
เออ
ความคิดนำกิริยา
อืม
เฟี้ยงเลงตรงไหนปุ๊บตรงนั้นเลย
โอ้โห
องแอร์ร่วงไฟเฟยช็อตชิบหายไปหมด
คือ เราเข้าใจว่าเขาเป็นหูแว่ว
อูแวว
ใช่
หูแว่ว
อ่ะคือเป็นอย่างเงี้ยแอร์เนี่ยคือที่บ้านเสียไปกี่ตัวโดยประมาณ โห
ตัวหนึ่งแต่พัดลมนี่เป็นสิบสิบตัว
ต้น
พัดลม
แอร์เสียหนึ่งตัวถ้าเปิดแอร์เนี่ยหูมันจะคิดอย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่
แล้วพัดลมเนี่ยไปโดนได้ยังไงอ่ะพัดลมแบบไหน
มันไปเกี่ยวอะไรพัดลมมันไปเกี่ยวอะไร
พัดลมเนี่ยพัดลมธรรมดาเนี่ยตั้งพื้นตั้งใช่
ที่ใส่ อ่า
ใส่ไปใส่มาเนี่ยบางทีสมมติเราได้ยามาแล้วใช่ไหมเราก็นั่งเล่นไป
อืม
พอนั่งเล่นเล่นเล่นไปปุ๊บ เปิดพัดลมทีนี้เปิดพัดลมทีนี้จินตนาการแล้วก็มาเราคิดไปต่างๆนานาคิดไปเรื่อยทีนี้ไปคิดถึงคำถาม
อืม อืม
หันไปเห็นพัดลมอีนี่ใส่หัวพอดี <laughs> พัดลมใส่หัวพอดี ถามอะไรก็ใส่หัวถามอะไรก็ใส่หัวไม่เคยพยักหน้าให้เราใช่ไหม ลุกขึ้นปังเลย ปังเลย
ขั้นนั้นเลยอ่ะ
ใช่กลับมานั่งปุ๊บเลือดอาบ เลือด
โอ้โหแล้วก็เสียพัดลมเนี่ยเอาไปขายไปซ่อมแบบเนี้ย
เป็นงั้น
โหถึงขั้นนั้นเลย
ใช่
พอเตะไปเสร็จแล้วเราร้อนไหมรู้สึกร้อนไหม
ร้อน <laughs> ร้อนแล้วพอมันหมดฤทธิ์ใช่ไหม
อืม
เสียดายพัดลม เสียดายพัดลมร้อน
โอ้โหไม่น่ากลัวนะไปถึงจุดนั้นเลยนะ
แอร์ก็ไม่มีแล้วร้อน
เติมเยอะเติมเยอะ
และแถวที่ผมมานะแถวนี้นะมันจะมีสุสานเยอะ เคยได้ข่าวว่าไปถึงจุดนั้นเลยเหรอสุสาน
ก็ใช่ ก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาทั้งคืนน่ะ
อืม
<laughs> คุยกับใครไม่รู้ แล้วกูก็ยังไม่ได้นอนกูไม่ได้โทษยา <laughs> แต่ผมไปโทษผี เพราะมันมีแต่เสียงหาตัวไม่เจอคนจะคิดอะไรได้คนไทยมันมีความเชื่อแต่ดั้งแต่เดิมมาว่าเป็นผีแต่ผมไม่มีความเชื่อเรื่องผีนะ
อ่า อืม เออเออ เออ
ถ้าปกติไม่มีความเชื่อเรื่องผีแต่ถ้าเราเอาไปมี
เออ
ผมอยากรู้ว่าไอ้เสียงนั่นน่ะไอ้เสียงน่ะมันพูดอะไร
เพราะว่ามัน
มันทำให้เราถึงต้องไปเตะพัดลมไปเฟี้ยงแอร์ไปอะไรเนี่ย
คือคำพูดเนี่ยมัน เราคิดอะไรมันก็จะมาแบบนั้นเลยเราคิดว่าอะไรเสียงนั้นก็จะมาสมมุติว่าผมคิดว่าคุยกับหลังมันนั่งคุยกับเรา
เออ เออ
เสียงมันชัดเป๊ะอย่างนี้มันไม่ใช่หูแว่วมันคือเราคิดอะไรเสียงนั้นมันก็จะออกมาเป็นแบบนั้นเลย
เออเออ เออ แล้วถ้าอย่างนี้ไม่เรียกหูแว่วเราเรียกว่าอะไร
ประสาทหลอน <laughs> น่าจะประสาทหลอน น่าจะประสาทหลอน
แล้วหลอนไปถึงไปสุสานเลยเหรอ
ใช่ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เราคุยกันมาทั้งคืนใช่ไหมทั้งพัดลมทั้งแอร์ก็ไปแล้ว
อืม เออเออ
เสียงมันยังไม่เงียบ
<laughs>
ต้องเป็นมึง <laughs> จอปะ จอ
เอาจอบไปเลยเหรอ
ขุดจะขุดได้เลยเนี่ยขุดจะขุดกะถ้าเอาขุดขึ้นมาจะตบกระโหลกทันทีมึงไปพูดทำไมคุณบอกหูทั้งคืนเมื่อกี้นี้
แล้ว
เป็นอย่างนี้
มันหลายหลุมเราจะรู้ว่าหลุมไหนอ่ะ
ก็จะกะจะขุดจนกว่าจะเจอมัน
โอ้โห
จะอย่างนี้
โอ้โห ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้นะเห็นวาทิตอยู่ในช่อง ที่ทำคลิปเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมาก ไหวพริบดีมาก แต่เพราะว่าเคยใช้จนถึงประสาทหลอนแบบนี้ไปโรงพยาบาลบ้ามาแล้ว
ใช่ ใช่ต้องอาศัยหมอเลยแต่ยาที่หมอให้มากินเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เลิกนะ
อ่า
ยาไม่ได้ช่วยให้เลิก
อืม
แต่ยาเนี่ยมันช่วยให้เรา ไม่ไปคิดถึงคือทำให้คนดีกินแล้วบ้าคนบ้ากินแล้วดีอ่ะ
อ่าเออเออ
เรากินไปได้ไม่นานเรามันไม่ได้บ้าไงเราไม่ได้บ้าอยู่แล้วเราไปกินปุ๊บร่างกายมันจะกระตุกมันจะสั่นมันจะเกร็งเราต้องเลิกกินแต่ที่ผมเลิกได้เนี่ยเพราะหมอเขาเปิดการทดลองให้ดู
อืม อืม อืม
การทดลองของเมืองนอก
อืม
เราเลิกได้ตั้งแต่หมอเปิดแล้ว
อ่ะ
จริงๆอยากจะบอกหมอว่าไม่ต้องให้กูแดกหรอก <laughs> กูแดกมึงเปิดการทดลองให้กูจบแล้วแต่ผมก็แปลกนะว่าทำไมการทดลองเนี่ยทำไมที่ผมเรียนมาตอนสมัยเรียนนะผมไม่เคยเจอเลย
มันเป็นไง เออ
หรือว่าผมไม่เข้าเรียนไม่สนใจเรียนก็ไม่รู้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันเป็นงานการทดลองเป็นไง ภาพในการทดลอง
มันเป็นหนูเป็นลิง
อ๋อ
อืม
เป็นหนูเป็นลิง ประมาณเนี้ย
เอ้าแค่นี้เอง
ใช่เป็นหนูเป็นลิงและเป็นคนด้วย
เวลาเอายาไปให้หนูอะไรเงี้ย
เออมีคน
เป็นการทดลองของเมืองนอกนะ
อ่าอ่า
การทดลองว่าเมืองนอกเนี่ยในบางประเทศมันจะมีการให้ที่ให้เขาใช้ยาเนี่ย
อืม
มันมีที่เขาเปิดแบบ
อ่าอ่า
เมืองนึงไปเลยมึงจะทำอะไรก็ทำมึงอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไปเอาคนพวกนั้นมา
อ่า อ่าอ่า อ่า
เพราะบางทีเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวพวก
อ่าไม่ดี
นักศิษย์ที่มันไม่ใช่เขาจะมาเล่นเราอีกเงี้ย
<laughs> คือเห็นแล้วมันรู้สึกหวาดกลัวเลย
ใช่
โอ้โห
เห็นแล้วรู้คือเราแยกเหมือนกับที่หมอเปิดให้ดูนะเราแยกสารได้ในตอนนั้นเลยเราไม่ต้องมานั่งแยกสารเองนึกออกไหมไม่งั้นเราต้องมานั่งแยกสารเองอีกมันเป็นเพราะอะไรวะ ตัวนี้
เออเออ
ตัวนี้ตัวนี้ลำแรงตัวนี้ลำซ้ายตัวนี้ลำขวา
เออเออ
ตัวนี้แววผู้หญิงตัวนี้แววผู้ชายอย่างเงี้ยเราไม่ต้องมาแยกเองอันนั้นคือกระจ่างหมด
เออเออ กระจ่างเลยจบเลยเลิกเลย
จบ
ได้ข่าวว่าสมัยที่แบบว่าใช้หนักๆเนี่ยพี่สาวโทรแจ้งตำรวจมาจับเลย โอ้โหทำไมจับไม่ได้
จับไม่ได้ก็ตำรวจก็พวกกัน <laughs> จับได้ไง ตำรวจมันมามันก็เปิดหวอมาแต่ไกลอ่ะ แล้วเราจะอยู่ทำไมจะอยู่ให้มันจับไหม
เปิดหวอแล้ว เปิดหวอทำให้เรารู้ตัว
เอาโถทำเป็นพระเอกหนังไทยไม่ได้ ใช่ไหมอ่ะ
เออหนังไทยนะเปิดบอกมาจับได้เลย
ต้องเปิดหวอมาก่อน
เออ
ถึงผมจะติดยาแต่ผมก็ไม่ได้โง่นะ ใครไม่นั่งอยู่ให้จับ
โอ้ถึงขั้นที่แบบว่าคนในบ้านแจ้งตำรวจจับแล้วอ่ะเออมันถึงถือว่าหนักนะมันน่ากลัวมากนะกว่าจะมีมาที่วันนี้ ใช้เวลาในการ หมกมุ่นอยู่ไอ้พวกนั้นกี่ปี
หลายปีเป็น10 ปี
เป็น10 ปี
เป็น10 ปี
แล้วหลุดพ้นมากี่ปีแล้ว
10 กว่าปี หลุดพ้นมาก็เกือบ10 ปีเหมือนกัน
เกือบ10 ปี
เอ้ยไม่ถึงประมาณ 6-7 ปีได้
6-7 ปีคือบุหรี่ก็ไม่สูบเลย
ใช่
อะไรก็ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
ไม่ออกจากบ้านด้วย
ใช่
ทำไม
ออกไปแต่น้อยครั้ง
ไม่ออกจากบ้าน เพราะอะไรมีอะไรหรือเปล่า มันมีอะไรหรือเปล่าทำไมเราไม่ออกจากบ้านเรา
ก็ทำคลิปแบบนี้ออกไปไหน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวพวกพอกยัดดิ แล้วก็ด่าไว้เยอะอะหมั่นไส้ด้วยไอสัตว์ประวัติไม่ดีอยู่แล้ว มันนี่ ยัดให้แล้วทำไงอะไรเนี่ย แล้วถ้าเราไปแก้ตัวสังคมจะเชื่อเราไหมประวัติเรา
เออ
เรามีประวัติใช่ใช่ไอ้ที่คือเราไม่ออกคือเรา
เป็นอย่างนั้น
กลัวหรือเปล่าถามจริงกลัวไหมกลัวไหมทุกวันนี้กลัวไหม
มัน ส่วนหนึ่งมันไม่รู้นะมันเป็นเพราะว่าเราเสียสติไปหรือเปล่า <laughs> คนในบ้านบอกเราเป็น introvert
เออ
คนในบ้านบอกเราเป็น introvert แต่ถ้าพูดเราพูดในคลิปอย่างเงี้ยคนที่เขาดูคลิปเราเขาจะบอกว่าเราตอแหลแหละ
อืมอืม เออเออ
บริษัทด่าแรงค่ะจะบอก
ไอ้เหี้ยตอนด่าไม่ introvert
คืออยากจะบอกว่าไอการแสดงในคลิปเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นในคลิปเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเป็นอย่างนี้ไหมเคยเป็นเหมือนในคลิปเนี่ยการแสดงในคลิปไหมผมเป็นเฉพาะตอนที่ผมเนี่ย กำลังจะมีเรื่อง
อืม
บางทีพวกโทรตามไปแล้วรีรีรอรอไม่มีสักทีเนี่ยผมก็จะเวียเวียประมาณนี้แหละก็จะกวนส้นตีนประมาณนี้ให้มันเกิดเรื่องแต่นี้ผมก็เอา
อืม
<laughs> ใช่สันดานส่วนตัวตรงนั้นใช่
เอา character ตรงนี้ไปใส่ตรงนี้
ใช่เอามาใส่กับคนที่มันโกงบ้านกินเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
เพราะเราไม่เฉพาะเจาะจงอยู่แล้ว
ใช่
มันไม่มีเป็นคนจริงๆเหรอว่าในบ้านประเทศเรามีคนแบบที่ด่าจริงเหรอ
อะ
มันมีจริงไหมคิดว่ามีไหม
มีไอที่ผมด่าเหรอ
ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่น่าจะมีหรอกผม
ไม่มี
ประเทศเรามัน
ประเทศแต่คนดีทั้งนั้นแหละ
คนดีๆทั้งนั้นไม่น่าจะมีคนอย่างที่วาทิตไปด่าเขาหรอกไม่มีไหม
ไม่มีผมคิดไปเอง
ไม่มีไม่มีผมก็ว่าไม่มีเออมันเหมือน
ที่คือทำคลิป
ความฝันไงฝัน
ใส่ฝันสมมุติ
ฝันมั่งสมมุติมั่ง
สมมติไปเอง
คิดไปเองเล่านิทานเลย
โอเคโอเค
เออแล้วถ้าถามจริงๆวาทิตอยู่อย่างเงี้ยเอ้ยอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ไม่มีครับ
เฮ้ย
ไม่มีผมอะเหรอ
อืม
ลงฝั่งผมไม่เข้าฝั่งครับผมลอยอยู่กลางทะเล
คือโดนหมด
ใช่ผมลอยอยู่กลางทะเลใครเข้ามาใกล้ไม่ได้เดี๋ยวผมคิดว่าฉลาม
เออสมมติมีคนเข้ามาหามาทำเป็นดีเป็นนั่นเป็นนี่แล้ววันหนึ่งเขาไปเป็นนักการเมืองแล้วทำไม่ดีโดนไหม
โดนเหมือนเดิม เหมือนเดิม
คือไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้
เหมือนเดิมแล้ว ใช่
ไม่มีใครไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ใช่แล้วถ้าใครเข้ามาหาผมเนี่ยนะถ้าเป็นนักการเมืองอะไรเนี่ยจะมาอะไรแบบนี้ระวังไว้อย่างเดียวระวังผมบิด
เออ
ผมบิดแล้วไม่มีอะไรด้วย
คือประกาศไว้ตรงนี้เลยนะ
ใช่
คือเข้ามา ผลประโยชน์อะไรแล้วแต่
ใช่
บิด
ใช่ทำดีได้ผมเอา
เออ
ทำดีได้ผมเอา ถ้ามาทำดีกับผมให้อะไรผมเอาหมดแหละ
เอาหมด
เออ
แต่ผมบิดแต่ผมให้คืนหรอก
เออเออโอ้ยวาทิตทำคลิปในกระแสกระเพื่อมนะ
คือมันเป็นอย่างนี้ จะมามีบุญคุณกับผมได้แต่คุณต้องเป็นคนดีนะ
อืม
คุณให้ผมมาตอนนี้วันที่ผมยังไม่รู้เนี่ยวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าคุณดีหรือไม่ดี
อืม อืม
คุณให้ผมมาผมก็ว่าคุณดี
ก็ขอบคุณ
ใช่แต่ ถ้าวันหนึ่งผมเห็นคุณไม่ดีผมก็บิดเลย
เออ
ผมไม่สนใจหรอก
เออ
นี่คืออุดมการณ์
ผมไม่สนใจเพราะว่าถ้าคุณไปก้าวไปอยู่จุดนั้นแล้วอ่ะ
เออ
คุณต้องดีกับประชาชน
เออ
คุณต้องทำดีกับสังคมไม่ใช่ว่าดีกับผมคนเดียวอย่างนี้ไม่ได้คุณจะดีกับผมคนเดียวเพื่ออะไร
เออ
ดีกับผมคนเดียวทำไมอ่ะ
อืม อืม
ไม่เอา
มีจุดประสงค์ ก็คือบิด ผมชอบเนี่ยตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยตั้งแต่กรณีพิพาท ไอเซนใช่ไหมคุณชอบเรียกเขาว่าไอเซน คุณคิดเห็นไง
เดี๋ยวผมก็เสริมตรงนี้นิดนึง คนดีมาทำความดีกับเราเนี่ยเท่ากับบุญคุณ
อืม
แต่ถ้าคนไม่ดีมาทำความดีกับเราให้ตีเป็นศูนย์ไว้ให้ตีโบไปเลย
เออ บิดหมดนะพี่เอิญ
บิดหมดและ
ไม่มีราคา
ให้ด้วย
ใครอาจจะมาลองหลังกับพี่เอิญนะ
ให้อะไรฮะ
ให้
ไม่ต้องตุ๊ดไม่ต้องตุ๊ด ตุ๊ดได้เลย ดีไม่ต้องเปลืองตัดต่อไม่ต้องอะไรตุ๊ดได้เลยเข้าท่าเข้าท่า
ใครทำดีกับเราจ้ะถ้าเรารู้จ้ะตีเป็นศูนย์หมด บิดหมด
ถ้ามันชั่วนะตีเป็นศูนย์หมด
คำถามเมื่อกี้คือ
ตั้งแต่ทำคลิปมาไอ้กรณีพิพาทเนี่ยคุณไอเซนที่คุณชอบเรียกไอ้หุ่นไอเซนไอ้วุ้นเส้นเนี่ย ผมแว่วๆว่าตอนนี้เขาป่วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยคุณทำคลิปเขามาคุณต้องมีความผูกพันกับเขาบ้าง
<laughs>
คุณเป็นห่วงเป็นใยไหม
อ๋อถ้ามันป่วยอ่ะมันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ามันไม่ป่วยมันแปลกแล้วล่ะมันไม่ใช่มนุษย์หินฟลินสโตนนะ <laughs> อายุขนาดนั้นแล้ว
เออ
ต้องป่วยจริงๆแล้วมันน่าจะไปได้ตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> อยู่ทำไมอ่ะ
เออเออ
อยู่ไม่ได้สร้างอะไรคุณงามความดีอะไรมีระดับนั้นแล้วเอาพูดถึงนะชั่วเลวมาทั้งชีวิตขนาดนั้นแล้วอ่ะสมควรที่จะพอแล้วสร้างคุณงามความดีให้กับ
มา ก่อนที่จะ
ประเทศตัวเองได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
สมควรจะคิดได้แล้ว <laughs> นี่ใจคอมึงจะคิดมันจะชั่วจนเผื่อตายเป็นผีแล้วก็ยังจะชั่วอยู่หรือไง
เออเออเออ
ก็เฮ้ยมันทำไมเป็นอย่างนี้วะเนาะ มันมีคนแบบนี้อยู่จริงอ่ะ
อืม
ของดีของดีของดี คุณเคยดูคลิปพวกอิม
สงสัยไอ้นี่มันกลัวไม่ได้เป็นขาใหญ่ในคุกอ่ะ
ตั้งแต่คุณทำคลิปแบบคุณเคยเห็นอินฟูฝั่งบ้านเขาไหม
ฝั่งบ้านเขาเคย
ฝั่ง ตัวไหนที่คุณชอบใจมากตัวไหนที่คุณได้ไอ้ตัวนี้แม่งแบบ
อ๋อผมชอบผู้หญิง
คนไหนคนไหนคนไหน
คนที่ไปอยู่ตรงปราสาทตามมันทมอ่ะ
คนไหนนะ
ที่คนที่แบบแน่ใจนะว่าบ้านตัวเอง
อ๋อ
เสื้อชมพูอ่ะ
เออ
เฮ้ยนั่นเขามีเชื้อเจ้าเชื้อพระวงศ์หรือเปล่าคนนั้น
ไม่ใช่ ที่มีข่าวว่าอยู่พัทยา
อ๋อ
มีข่าวอยู่พัทยาแต่เขาว่าออกมาบอกว่าไม่ใช่
ใส่แว่น
ใช่จริงๆแล้วอยู่บ้านทิศ
อ๋อ
เออ
คุณชอบแล้วบอยอ่ะบอยคุณเคยทำคลิปถึงเขาบ้างไหมบอย
ก็มีบ้าง ก็มีบ้าง
ในความในทัศนคติคุณว่าบอยเป็นยังไง
บอยเป็นยังไง มันรู้ความจริงหมดทุกอย่างแต่สิ่งที่มันทำเนี่ยคือมันอยากจะเป็นอินฟูในประเทศไทยแค่นั้นเอง
อืม
บ้านมันไม่มีใครมีอินเทอร์เน็ตอะไรเยอะแยะหรอกถ้ามันพูดความจริงถ้ามัน โอเคสำหรับบ้านมันสื่อก็ต้องเชิญมันไปออกแล้ว
อ่า
เออ
สื่อบ้านมันยังไม่เอาไปออกเลย
ใช่ใช่ ใช่
เออ
มีแต่สื่อบ้านเราเอาออก
ใช่ใช่
เออเพื่อ เลยดูมันทำคลิปเดือนมันก็พูด
แล้วมันก็ดัง
ฝากบอกสื่อหลักด้วยนะอย่าไปเอามันไปออกถ้าเอาไปออกมันได้ตังค์เอาผมกับหลังไปออกดีกว่า
กันภาษา เออ
ยังด่าให้ได้ไพเราะบ้าง อย่างน้อยเอาผมไม่ออกเนี่ยผมก็ยังได้ตังค์บ้าง
คนไทยต้องเห็นใจกัน สื่อไทยไปเหมือนไปให้แสงให้ราคามัน
แล้วคุณทำคลิปมันก็พูดแต่ภาษาไทยอ่ะ
พูดแต่ภาษาไทยคือว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันได้ผลประโยชน์จากไทยเราเต็มๆเลยนะมีแต่ได้กับได้แล้วเรายิ่งไปดันดันดันมันก็ยิ่งมีรายได้
อ่ะ
คือเราลองไปยืนจุดมันนะสมมุติว่าถ้าเป็นมันเนี่ยมันจะไปชื่นชมพวกมันเอง เราก็ไม่ดูอะเพราะมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติเราก็ไม่ดูพวกเราไม่ดูปุ๊บ
อืม อืม
ยอด engage มันก็ไม่ดี
อ่า
ยอด engage ไม่ดีเพราะว่าพวกมันไม่มีไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตบ้านเขาไม่ได้มีเท่าเราอ่ะ
อืม อืมอืม
มันก็ไม่มีทางเลือกมันต้องด่าเราแล้วล่ะตอนเนี้ย
อืมอืม
มันก็ด่าเราแล้วทีนี้พอด่าเราปุ๊บคนก็หมั่นไส้หมั่นไส้ปุ๊บก็กด คอมเมนต์พอคอมเมนต์เยอะแล้ว engage ก็มาก็ได้ตังค์
อืม
เป็นอย่างนี้แล้วก็
มีแต่ได้เรียบดี
แล้วเซนชอบด้วย
เออ
แต่พักแต่มีอยู่ช็อตนึงไอ้เซนจะรอเอา เซนจะรอ เพราะไอ้เซนพลาดไอ้เซนมันโพสต์ว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อืม
แล้วทีนี้ไอ้บอยเนี่ยก็เสือกมือดี เขาไปแคปมาทันแล้วก็ไปเอาคำพูดของไอ้เซนเนี่ยมาเล่นแต่ไอ้เซนลบโพสต์ไปแล้ว
เออ
เซนบอกกูไม่ได้พูด เกือบโดน
เกือบแล้วมึงไอ้บอย
เกือบ
ไม่อ่านไลน์กลุ่ม
เออเออ
แล้วคุณคิดว่ากรณีเนี้ยตามความคิดคุณวาทิตนะมันจะจบยังไง ไอ้กรณีพิพาทนี้มันจะจบด้วยยังไงปราสาทตาควายอะไรของเราที่ยังเอาคืนมาไม่ได้เราจะได้ไหมถ้าเราจะได้เราจะได้ด้วยยังไงได้คืนยังไง
มันจะจบ มันได้ยากมันได้ยากในความเป็นไปได้เนี่ยคนเรามันรู้อยู่แล้วเรื่องดินแดนเนี่ยมันต้องลบมันถึงจะได้มันเสียไปแล้วมันก็ต้องลบมันถึงจะได้แต่ทีนี้ว่าเราจะไปลบกับไอ้เหม็นเนี่ยกับเขมรเนี่ย ถ้าเราใช้กำลังเราชนะอยู่แล้วมันเป็นทางของเราอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่า เราเนี่ยเสือกไปเลือกวิธีการเจรจา ซึ่งมันเป็นทางของเขมรทางของเขมรมันใช้การเจรจาเนี่ยเป็นการเลี้ยงชีพก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
ใช้การพูดคุยหลอกลวงคนเป็นอาชีพ
อืม
เป็นอาชีพอยู่แล้ว
แต่เราไปเลือกเข้าทางมันเองอ่ะ
เออเออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารัฐบาลไทยเนี่ยฉลาดหรือโง่ทุกคนต้องตัดสินใจเอาเอง
เอออันนี้เราแค่สมมติ
ใช่
สมมติ
แค่สมมุติ
ไอ้ความในความคิดเราในทัศนคติเรา
เออ
ไปเจรจากับสแกมเมอร์
อืม
แล้วมันจะได้อะไร
แล้วเราพูดมากไม่ได้ด้วยนะเพราะนักศิษย์บ้านเราเยอะเราพูดมากเดี๋ยวเขาจะหาว่าไอ้ทิศมันไม่ไปข้างสงครามมันอยากให้เกิดสงครามเหรอให้สู้รบมันเกิดจากความสูญเสีย จริงๆแล้วนะเนี่ยมึงไปพูดอย่างเงี้ยมึงไปพูดอย่างงี้มึงก็ไปเข้าทางทหารที่มันขี้เกียจอยู่แล้ว ไม่ใช่แนวหน้านะไอ้พวกทหารในห้องแอร์ทหารการเมืองเนี่ยมันก็ไม่อยากรบอยู่แล้วเปล่าวะมึงไปพูดเปิดทางให้มันเนี้ยแล้วมันก็ดีไว้มึงก็พูดไปสิใช่เปล่าวะ
อืม
ไม่พูดอย่างเงี้ย คือไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเรามันมีทรัพยากรเยอะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละคนแต่ละฝั่งมันมีดีในตัวของมันเองแต่ละฝั่งมันมีดีในตัวของมันเองผมถึงไม่ยืนฝั่งไหนเลยไง
อืม อืม อืม
แต่ทีนี้ไอ้พวกมันเนี่ยแม่งทำงานร่วมกันไม่ได้มันไม่รู้เป็นเที่ย ถ้ามันทำงานร่วมกันได้นะมันจะเดินไปอย่างปึ๊บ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 เหมือนไอ้ไม้กระดานที่เอามาใส่ต่อแถวกันเดินน่ะนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นเลย
อ่า เออ
ไปต้องไปด้วยกัน
บ้านเราอ่ะ
อืม
ใช่แล้วแต่ละตัวเนี่ยจักจักทั้งนั้นจะเลวมาก่อนหรือดีตอนนี้จะดีตอนนู้นหรือเพิ่งมาเลวตอนนี้มึงไปด้วยกันได้มึงเชื่อกูดิมึงไปด้วยกันได้
เออ
ไปด้วยกันได้แต่ทีนี้มึงทำงานด้วยกันไม่ได้มันเป็นอะไรแค่นั้นเอง
อืม
มันเหลื่อมล้ำมันอีโก้มันอะไรใดๆหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ลงตัวประเทศเรามันถึงได้
มันไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ความคิดใครของใครคนใดคนหนึ่งดี 100%
อืม
ดี 100% แต่ถ้ามึงเอาความคิดของมึงทุกฝั่งมารวมกันเนี่ยหาตรงกลางให้เจอมันจะพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วเลย
อืม เออ ไม่น่าให้เราเป็นคนบอกเลยนะ
คุณสนใจจะลงสมัครลงอะไรไหมลง
ลงไปกระทืบมันอะลง
เหมือนที่นั่นมันคือความเป็นจริง
อืม
บ้านเราเนี่ย
ถ้าการเมืองเป็นอย่างนี้ รุ่นใหม่ไม่อยากเข้าไป
อืม
รุ่นใหม่ไม่อยากเข้าไปพอเข้าไปปุ๊บก็ต้องไปเข้าไปขั้วอำนาจนั้นขั้วอำนาจนี้ คนก็จะมองว่าเหมือนที่หลังพูดบอกว่าถ้าใครลงการเมืองปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีกำแพง
อืม
ถ้าพวกเราไปลงการเมืองเดี๋ยวมันจะมีกำแพง
อืม เหมือนคนที่สนิทกับเราพอลงการเมืองปุ๊บผมก็ตั้งกำแพงเลย
ใช่ถ้าการเมืองเป็นอย่างนี้คนรุ่นใหม่ก็ไม่อยากเข้า ก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งวุ่นวายอยากด่าอย่างเดียว
เคยคิดผมเคยคิดถึงมีเลือกตั้งไม่อยากออกไปเลือกเลยนะเคยคิดถึงขั้นนั้นเลยนะมันอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวแบบโอ้โหไม่อยากไม่รู้จะกาใครอ่ะ
คิดถึงนักการเมืองแล้วแบบว่าภาพในหัวมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออ
ปุ๊บปุ๊บไม่มีดีเลยสักคน
เหรอ เออ
คาดหวังว่าสักวันอาจจะมีดี
อ่า
คาดหวังไหม
เคยหวังกับประเทศเราเนี่ย
คาดหวัง
สักวันหนึ่งอาจจะต้องแบบ เจอคนที่ใช่คิดว่าประเทศเราจะมีไหม
คนคนนั้นน่ะมันอาจจะไม่มีแต่ถ้า คือผมจะไม่มองที่ตัวบุคคล
อืม
ผมจะไม่มองที่ตัวบุคคลแต่ผมจะมองมันทั้งกลุ่มนั่นแหละถ้ามันวันใดที่มึงไปด้วยกันได้มันก็ไปได้
เออสามัคคีเท่านั้น
ใช่สามัคคีไม่มีแพ้อยู่แล้วสามัคคีกัน
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมสามัคคี
<laughs> น่าจะได้ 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 คือบ้านเราเนี่ยนะไอ้พวกที่มันแดกเนี่ย ไอ้พวกที่มันแดกเนี่ยแม่งจะเร็วกว่าไอ้พวกที่ดี
เออ
นึกออกไหมไอ้พวกที่ดีมันติดระบบ
อืม
แต่ไอ้พวกที่แดกเนี่ยถ่วงระบบเอาไว้
เออเออเออ
ถ่วงระบบเอาไว้ไม่ให้พวกดีๆนี่ตามทัน
เออ
นึกออกไหมไอ้พวกที่แดกแล้วก็คว้าไปก่อนใส่เป๋า
เออเออเออ
นึกออกไหมมันเป็นอย่างนี้
เออ เออ กระจ่างนะทุกคนน่าจะกระจ่าง
เพราะฉะนั้นเรื่องพอมันเกิดมาตูมเนี่ยไอ้พวกที่ไม่ดีเนี่ยมันจะรู้ก่อน มันจะรู้ก่อนเพราะมันไม่ดีอยู่มันอยู่กับตัวมันอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ความเชื่อมันเคยผ่านมาอย่างเงี้ยมันจะรู้ก่อนแล้วมันรู้ทิศทางก่อน
เออ เออ เออ
ทีนี้ถ้าจะให้ดีนะ เราจะบอกว่ามันฟังเราเงี้ยก็ไม่ได้เนาะ
เราเป็นตัวเล็กๆตัวเล็กเขาจะไป
เราฟังเป็นตัวเล็กๆ
มันจะไปฟังเราเขาไม่ฟังเราถึงตัวมันเขาก็ไม่ฟังเรา
บางทีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาเนี่ยเรามองเรารู้แล้วไอ้ห่าเดี๋ยวไอ้พวกที่มันจ้องจะทุจริตอยู่มันจะทำอย่างนี้แน่ๆเลยและนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่คลิปผมวิ่งเพราะว่าพอเรื่องมันเกิดตูมาปุ๊บผมพูดไปก่อนพอพูดไปก่อนแล้วไอ้สัตว์นั่นเดินตาม อาจารย์นั่นเดินตามมาจริงๆมันเดินตามมาจริงๆอย่างเงี้ย ทีนี้แต่ไอ้พวกดีๆเนี่ยเขาไม่ค่อยฟังเรา
เออ
เขามองว่าเราขี้คุกขี้ยาขี้อะไรขี้ตารางมาพูดติดตลกติดตลกมั่งพูดอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็ไม่ค่อยฟังเราหรอกเขาฟังหรือเปล่าหรือเจอคลิปปัดหนีดีไม่ดีวางโทรศัพท์ถือซ้ำอะไรด้วยคลิปอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้
เออเออเออ
เขาไม่ค่อยฟังเรา เพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งที่ดีนะมันต้องเร็ว
เว้ย
อืมใช่ต้องเร็วต้องเร็ว
ต้องเร็ว เพราะว่าไอ้พวกเร็วๆเนี่ยมันเร็วอยู่แล้ว เร็วมันเร็วถ้ามันไม่เร็วมันเร็วไม่ได้
เออเออ
เพราะฉะนั้นดีต้องเร็วกว่ามัน
เออเพราะเราเคยเร็วมาก่อนมันต้องเร็ว
นี่
ใช่ต้องเร็ว
ช้าไม่ได้
ไม่งั้นไอ้คนในคุกมันจะพูดทำไมความไวเป็นของปีศาจ
ไวเป็นของปีศาจ
ปีศาจเออ
ความฉลาดเป็นของซามูไรมันจะพูดทำไมอ่ะ
เออเออ
มันมีที่มาที่ไป
อืมอืม
มันมีที่มาที่ไปใครเร็วได้เปรียบ จะผิดจะถูกยังไงมึงเร็วมึงได้เปรียบมึงผิดปุ๊บถ้าผิดปุ๊บอันนั้นก็เป็นบทเรียนได้ด้วย
เออ อืมเออเออ
นี่มันเป็นอย่างนี้
ไอ้นี่ขอถามอีกปัญหาหนึ่ง
เด็ดเด็ด
ปัญหาใหญ่บ้านเราปัญหาคาราคาซังปัญหาเรื่องยา
อืม
ควรจะแก้ไขยังไงวิธีการจับกุมวิธีอะไรของเจ้าหน้าที่เขาควรจะทำไงให้มันหมดจากประเทศเรา
ถ้าซีนชายแดนได้แล้วทีนี้เหลือเรื่องภายในก็คือเหลือ ไอ้พวกตำรวจ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเพราะว่าที่รู้ว่าปัจจุบันนี่มันวิธีการค้าขายมันปิดมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
ใช่เปลี่ยนไปแล้ว
เป็นยังไงฮะ
มันเปลี่ยนขนาดไหนอ่ะ
ทุกวันนี้ส่งพัสดุ
เฮ้ย
สแกนใช้แอปซื้อ
เฮ้ย
ไม่เชื่อนะเดินไปดูตามเสาไฟฟ้าเลยมันจะมี QR code มันจะมีแอปให้โหลดเข้าไปปุ๊บยาล้วนๆจะสั่งปีกก็ได้สั่งเป็นล็อตก็ได้
อืม อืม
สั่งเป็นล้านเม็ดก็ได้สั่งมาเลยแล้วได้ราคาต้นทุนด้วยได้ราคาต้นน้ำเลยด้วยมาอย่างนี้แล้ว
อืม แล้วก็โดนจับออกข่าวแล้วใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
มัน ออกข่าวหรือยังไม่
อ่าโอเค
แน่ใจไม่แน่ใจ
อ่า
สั่งมาเนี่ย ลืมแล้วนี่ความคิดหาย แล้วบอกว่าสมองกลับมาแล้ว
เอาใหม่ก็สั่งมาแล้วเดี๋ยวส่งพัสดุ อืม
ใช่ส่งพัสดุ ส่งมาถึงบ้านเลยแต่ตำรวจเนี่ย
มา
ทุกวันนี้ยังใช้การล่อซื้ออยู่ เขาคิดว่าวิธีนี้มันฉลาดที่สุดแล้วสำหรับเขาอะแจ๋วที่สุดแล้ว20-30 ปีก่อนมึงล่อซื้อกูยังไงวันนี้มึงล่อซื้ออยู่งั้นแต่วันนี้มันขายผ่านแอป
เออ
ฉลาดฉลาด
อืม
แล้วตำรวจเขาไม่ไปโหลดแอปเองบ้างไปสแกนแอปแล้วเข้าไปเป็นได้แต่ลูกค้า
อันนี้มันคือคำถามว่ามึงไม่รู้หรือไงวะ พี่นึกออกไหม อันนี้มันคือคำถามว่ามึงไม่รู้จริงเหรอ
เออเออเออ
ไม่รู้จริงเหรอแล้วทำไมกูต้องรู้ก่อนมึงด้วยวะ
อ่าเนี่ยบอกแล้วนะ
มึงเป็นเจ้าหน้าที่ทำไมกูต้องรู้ก่อนมึงด้วย
เนี่ยบอกให้แล้วนะก็ไปดูเอานะตามเสาไฟฟ้านะ
เสาไฟฟ้าเสาอะไรกันแล้วแต่ตามป่าแต่ส่วนมากมันจะเป็นในเมือง
อืม
แต่แถวตามบ้านนอกอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการชนมือ
อ่าเดี๋ยวมีรุ่นกัน
แต่ถ้าอยากปลอดภัยปุ๊บมันสั่งสแกนในแอป
อืม
มันสั่งในแอป
ปลอดภัยไปอีกหนึ่งขั้นตอน
ใช่
แต่พี่ๆเขายังล่อเหมือนเดิมไป
อืม
ใช่ล่อซื้อ
ล่อใครทีนี้
ล่อซื้อดักจับตามทาง <laughs> ไอ้ไปดักจับตามลู่ตามทางเนี่ยถ้ามึงไม่ได้สายข่าวมาว่าไอ้รถคันนี้ทะเบียนนี้มึงขนยามานะมึงไปดักจับ ด่านสกัดยาเสพติดอะมึงสกัดอะไรมันนั้นมึงได้นอกจากเยี่ยวเท่านั้นแหละแล้วสกัดจับเยี่ยวเนี่ยมันก็มีแต่คนทำงาน
เออเออ
คนไปทำงานโรงงานมั่งไปทำแล้วกลับบ้านยังไงก็ต้องผ่านเส้นนี้มึงไปดับจากเขาอย่างเงี้ยมึงก็ได้แต่จับเยี่ยวใน ฟื้นฟูในคุกก็เต็มมึงจับเข้าไปทำหาเลยมึงช่วยอะไรไม่ได้
เออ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 
นะก็ทำได้เท่านี้พอพูดไปอย่างนี้ก็บอกมึงเป็นรู้ดีเป็นตำรวจอีก เนี่ยเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้นะไอ้พวกเนี้ย
เออ โอ้ยขำแตกแล้ว โอ้ยโอ้ยเส้นขาดไปแล้ว
วิวัฒนาการมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันต้องเปลี่ยนแล้วใช่
ใช่ต้องตามโลกให้ทัน
อืม
ต้องตามไม่ทันเรายังไปล่ออยู่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ได้
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอยากจะนำเสนออีก
สุดท้ายก็ได้สุดท้ายอยากจะนำเสนออะไรให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ชม
อยากนำเสนออะไรให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ชม อยากให้ใครเขามองเราในมุมที่เราไม่เคยให้ใครเห็นก็ได้
มุมที่ยังไม่เคยเห็นเหรอ ก็มุมนี้แหละ <laughs> มุมนี้นะ คือชีวิตอย่าไปสุดมาก
อืม
อืม
ชีวิตไปอย่าไปสุดไปสุดแล้วมันกลับลำบาก คิดจะชั่วจะเหี้ยอยู่ในกลุ่มเพื่อนเท่านั้น
อืม
อยู่ในกลุ่มเพื่อนเท่านั้นเพราะยังไงซะ เพื่อนจะชั่วจะเหี้ยยังไงสักวันนึงมันจะคอยผลักดันเราไปที่ทางที่ดียังมันจะคอย เดินคนละก้าวกลับมาดีได้แต่ถ้าวันหนึ่งเราชั่วเราเชี่ยแล้วเราไปแตะถึงนักการเมืองเมื่อไหร่ปุ๊บมึงกลับตัวไม่ได้ กลับตัวลำบาก
อืม
ไปถึงขั้นนั้นแล้ว
อย่าเป็นเหมือนฉันกันแล้วกัน
ถ้าไปตรงนั้นมันจะอยู่เทิร์นลำบาก
ใช่นะครับ
อยู่ลำบากลำบาก
เอาละวันนี้เราก็ขอขอบคุณพี่ทิศมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหแล้วมีโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาดูซิว่า มีเรื่องอะไรเด็ดๆเดี๋ยวเราเข้ากลับมาหาพี่ทิศใหม่
รออัปเดตก่อนเขาโหลดมาเยอะ
ได้ เราอัปเดตเขาโหลดเยอะ
ได้
ปล่อยโหลดไปเรื่อยๆนะวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ